คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วสเตฟาน เชโปวิชเนี่ยก็เดินทางมาสู่สโมสรเมืองทองสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ อย่างที่แฟนคลับหลายต่อหลายคนแอบจับผิดแอดนะฮะเวลาถ่ายรูปจะเห็นติดแขนติดสตั๊ดติดจมูกนิดๆหน่อยๆนะฮะแหมต้องบอกว่าเก่งกันจริงๆเลยนะครับสำหรับแฟนคลับสโมสรเมืองทองขนาดหลบแล้วหลบอีกก็ยังแอบเห็นกันนะฮะ <laughs> คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์การเดินทางมาถึงของสเตฟาน เชโปวิชกันสักนิดหนึ่งนะฮะหลังจากเจ้าตัวเดินทางมาถึงนะครับก็เดินทางไปตรวจร่างกายกับที่โรงพยาบาลกรุงเทพหนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรเมืองทองของเราตลอดมาแล้วครับ ก็เป็นธรรมดาทุกๆครั้งที่จะมีการเซ็นสัญญาหรือนักเตะมีการบาดเจ็บหนักเจ็บเบาเนี่ยเราก็จะส่งนักเตะกิเลนผยองมาให้ทางโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นการตรวจเช็คสภาพร่างกายแล้วก็รักษานะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับก่อนจะเซ็นสัญญาเชโปนะฮะเราก็พาเชโปนะครับมาตรวจร่างกายกับ partner โรงพยาบาลกรุงเทพที่ว่ากันว่าตอนนี้ก็เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาในเรื่องของการตรวจร่างกายในเรื่องของการผ่าตัดกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ
Intensity. After that, uh, you need to kick the medium weight. More, nice. Go, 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 go. Keep going, keep going, keep going. Nice. Kick more, kick more, keep going, keep going, keep going. Two more, two more, two more. Nice. Nice. Faster, faster, faster. Come on, come on. Nice. Go, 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 go.
หลังจากนั้นนะครับเราพาเชโปนะฮะสเตฟาน เชโปวิชนะครับเดินทางเข้าสู่สนามฝึกซ้อมมาวินสเตเดียมก็ได้ทักทายกับเพื่อนร่วมทีมสักนิดสักหน่อยแหละครับ
You two need to work together.
Of course, we work together, my friend.
อ่าไม่เลย Hello.
This guy,
Oh.
this guy can give twenty assists for you, my friend. Top cross.
Welcome, welcome.
ฮัลโหลคำเดียวเลยเท่ไม่พูดต่อเลย
ฮะ
ไม่พูดภาษาอังกฤษ ต่อ
Hello, hello, hello ว่าไดว่าได
หลังจากนั้นก็ฝึกซ้อมทันทีเลยนะครับ อย่างที่เชโปพูดไปในบทสัมภาษณ์ที่แอดทำ interview ไปก่อนหน้านี้ว่าการเดินทางของเชโปมาครั้งนี้นะฮะ เนื่องจากโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เป็นคนพูดชักชวนนะครับ และเมื่อโค้ชโอรู้โจทย์อยู่แล้วว่าจะเอาสเตฟาน เชโปวิชตั้งแต่ต้นนะฮะ เขาก็ให้สเตฟาน เชโปวิชเนี่ยเตรียมในส่วนของร่างกายมาพอสมควรแล้วล่ะครับ เมื่อเดินทางมาถึงก็สามารถฝึกซ้อมได้แบบไม่เคอะไม่เขินเลยล่ะครับ ฝึกซ้อมแบบ real time กับเพื่อนร่วมทีมได้ทันทีนะฮะ อย่างการมาถึงวันแรกนะครับ โค้ชมาริโอ โค้ชพีเนี่ยให้ทั้งคู่เติมความฟิตในส่วนของการซ้อมแบบ yo-yo test นะฮะ
My friend, first day, directly test, huh? Yeah. Welcome, my guy.
Next, faster. Now level eight. Eight now. Now eight. Now eight.
Izgazi, izgazi maksimalo da vidimo gde si, znaš, sutra si laganiji, jer od ponedeljka krećemo gas. Ovo ti je kao kondicioni. Jebi ga, bro. Za dobrodošlicu.
The ball is far.
Let's go, let's go, let's go, let's go, catch the time, catch the time.
Before, before the beef, yes, good, Papi. Before the beef, yes. Before the beef. Next, ten. Good. Ten one. Good, Papi. Catch the arm, catch the arm.
Who is the coach? Santi is coach, eh?
Good, Papi.
Good, Popi, catch the time. Good, good. Good, polako, majko, opa.
Yes.
Bravo, Popi, bravo, Popi.
<laughs> แล้วคุณผู้ชมครับ
Going, brate, let's
เชโปเนี่ย
work,
ฟิตมากกว่าวิลเลียมพอฟอีกนะฮะ คือพอปเนี่ยอยู่ในเลเวล สิบเอ็ด ของการ test นะครับ ส่วนเชโปเนี่ยอยู่ในเลเวล สิบสอง กว่าๆของการ test นะครับ ก็เท่ากับนักเตะไทยที่ test ก่อนหน้านี้เลยนะครับ นั่นแสดงว่าเขาพร้อมสำหรับการลงสนามในเลกแรกให้กับสโมสรเมืองทองทันทีเลยละครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็คในส่วนของความพร้อมก่อนแข่งของสโมสรเมืองทองก่อนที่วันพรุ่งนี้จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ นัดการกุศลกับทีมทรูแบงคอกนะฮะ ตามติดได้ในคอนเทนต์ช่วงค่ำๆนะครับ
Nagazi još, ajde. Ko je, which level?
Eleven
Eleven, kamo moraš još, moraš još malo, ajde.
Eleven three. Eleven four.
Ajmo, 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 stisni ga do trinaest, izguraj do trinaest.
Six. Good, seven weight, come on, keep. Next twelve.
Okay, up next, up, go on the right, just right. Okay, three, two, one, up, go. Okay, up. Then you go side cross, okay? Front leg up, down, up, down. Okay, up, go. Cross, cross, good, up, cross. Yes, up, cross, up, cross, up, cross, good, cross. Yes, come on, keep.